เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม เอ อาร์ พี เอส กันอีกครั้งไงอู้โอ้สวัสดีคาโน สวัสดีเพื่อน ผมได้ลบ ผมได้ลบเกมแล้วโหลดใหม่นะ โอ้ทำไมเพื่อนแขนสั้นจังฉันได้เรื่องจากที่เล็กที่เล็กกว่า อ่ะมาสู้กันเลย เราเป้าหมายวันวันนี้ว่าจะต้องสู้กับอ้าหันหันไปดีหายไปไหนนะอ๋อนี่เราจะสู้กับพาราโซลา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  ฟัดนะครับ มาเดี๋ยวผมขอปรับก่อนโอเค นี่ให้มันหันหน้ามาหากัน แต่ก็ปรับเหมือนเดิม จะเริ่มแล้วนะคุณคาโนครับคุณพร้อมไหมครับพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วค่ะยี่เป็นตัวเมียว เอาคุณพาราโซโรฟัสคุณพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วค่ะเอาเป็นตัวเมียเนาะ เริ่มเลย three two one เป็นไงขอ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 ปรับก่อน three two one go จุ๊บโอ้โหกัดกัดกันโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยฟาราโซลฟัสตอนนี้เหวี่ยงหน้าเอ้ยเอ้ยขอปิดเลือดกันโอเคเหวี่ยงหน้า โอ้โหแล้วก็กัดอือหือ โอ้ my god โอ้ยเฮ้ยคาโนแบบอืแทบกัดไม่ได้โอ้โหพาราโซโลฟัสกำลังคลั่งครับผมเฮ้ยจะกัดหาเฮ้ยเกือบกัดได้แต่ไม่ได้ โอ้โหโอ้โหคาโนเฮ้ยเกือบกัดได้แหละ เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยคาโนน่าจะชนะนะทุกคนนี่เฮ้ยกัดกัดดีกัดดีเอ้ยมันกัดกัดกัดหงอนที่ที่ดึงดูดเสน่ห์ครับ ที่ตัวผู้พาราโซโลฟัสมีต้องมีอ่ะ แต่มันมันจะดึงดูดตัวเมีย <laughs> ผมไปศึกษามา โอเคเฮ้ยเฮ้ยคาโนทรัสกัดไม่หยุดเลยเฮ้ยเฮ้ยคาโนคาโนจะชนะหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยโดนฟาด โดนฟาดโดนโดนเหวี่ยงโอ้โหเฮ้ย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 พาราโอ้โห โฆษณาค่ะไปว้าวกว่าจะได้โอ้โหได้ทองมาด้วย ตัวต่อไปผมจะซื้อตัวอะไรดีเอ็นกิโลแล้วกัน เดี๋ยวผมไม่มีเงินพอ ไม่ถึงทองอ่ะ อือหือถ้าตอนแรก ถ้าอย่างนั้นผมจะเอาเป็นพาราซอดาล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 าพัสสองตัว หันหน้าไปทางไหนก็ได้ สู้กับ เอิงคาโนทอรัสโอเคได้ โอ้โหโอ้ปิดเลือดดีกว่า นี่โอ้โหเฮ้ยมันแบกคาโนเฮ้ยมันแบกเฮ้ย มันแบกคาโนไปแล้วทุกคนมันแบกคาโนเอ้า คาโนคาโนกัดแบบกัดภาษาเลยเนี่ยโอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหกัดแบบไม่ไม่ปล่อยอะ พาราซาโรพัสบอกอ้า นี่โอ้โหกัดคอโอ้โหก็จะตายเปล่าเว้ยตัวนั้นเฮ้ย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 ลุ้น เฮ้ยโดนกัดอีกแล้ว หมายถึงพารานะ เฮ้ยเฮ้ยโดนกัดอือโอ้โหเหวี่ยงเลยเหรอคาโนคาโนเหวี่ยง ตัวตัวนี้น่าจะตายนะตัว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 ที่โดนคาโนกัดอ่ะ โอ้โหกำลังเหวี่ยงช่วยชีวิตตัวเองโอ้โห เพื่อนก็มาช่วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห คาโนโอ้โหคาโนล้มคาโนล้มเอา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 คาโนล้ม ทำไงดีเอาคาโนล้มอืจะเอาตัวนี้ให้ได้เลยโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเอาเอาเอา ไม่รู้สิโอ้โหโหฟาดเพื่อนตัวเองเลยเหรออืมวิคาโนกัดแล้วคาโนก็ตาย อ้ามันทนไม่ได้มันต้องโกมาสักที ผมจะนำศึกที่โคตร ที่น่าจะสูสีกันนะมั้ง พาราซอลาลาลอลาลอลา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 ฟัดสามตัวปะทะคาโนทอรัสกี่ตัวดี สามตัวดีไหม โคตรสูสีอ้าวมัน <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมไอ้ฝั่งสีเขียวแม่งมันไม่ขึ้นสักที จึ๊บ จึ๊บโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส มาปิดเลือดดีกว่าจะได้ลุ้นๆกันเนาะ คราวนี้โอ้คาโนทอรัสโอ้โหกัดกัดตัวนี้ตัวเดียวเลยเหรอช่วยด้วยมันบอกช่วยด้วยทำไมต้องมากัดผม ผมผิดอะไรกัดผมตัวเดียวทำไม โอ้โหคาโนทอรัสล่วงไปแล้วแต่ยังไม่ตายใช่ไหม โอ้ยังไม่ตาย เฮ้ยกัดโอ้กัดรัวๆโอ้โหตายไปแล้วตัวหนึ่งกี่ตัวเนี่ยโอ้โหโอ้โหคาโนทอรัสพลังพยายามกัดข้ามแล้วก็กัดตูดมันเฉยเลยแล้วก็โอ้โหคาโนทอรัสกำลังโหพยายามกัดโอ้โหกัดหัว โอ้โหเหยียบศพเหยียบศพตัวที่ตัวเองฆ่าไปแล้วโอ้โหโอ้โหคาโนเฮ้ยเฮ้ยคาโนคาโนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาโนโอ้โหเฮ้ยยังไม่แพ้ชนะโอ้โหคาโนกำลังเหวี่ยงครับท่านผู้ชมคาโนกำลังเหวี่ยงโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหโดนลุมตัวเดียวโอ้โหตายตายยังไงก็ตายโอ้โดนเหวี่ยงเดี๋ยวก็โดนกัดตูดอีกแล้ว โอ้อ้าวกัดเพื่อนตัวเองเฉย อ้าวคราวนี้เขาจะชนะทุกคน เฮ้ยคาโนคาโนลอยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระทิงเรากระทิงของ มา มันทนไม่ได้ครับ อ้าวแล้วตัวนึงหายไปไหนอ่ะผมไม่ได้ลบนะจริงๆ โอ้ไม่โอเคกลับมาแล้วสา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  ผมอยากทำศึกเนี้ย โอเค สี่ห้า หกโอ้สี่ห้านะคะ คาโนห้าตัวสู้กับพาราซาลาลาลาฟัดหกตัวไหมสามสี่ห้า สาม สองสี่ห้าหก ใช่ไหมโอเคหก สตาร์ท กัด โอ้กัดตัวเดียวเฮ้ยตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งเฮ้ยหนึ่งต่อหนึ่งกันเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยปิดเลือดดิ อ๋ออ๋อคาโนล่วงอ๋อยังไม่ตายทำไมคาโนมาชอบล้มจัง นึกว่าตายนะ ตัวใจหมดโอ้โหสองตัวลุมยำ โอ้กัดโอ้โหพาราโซลฟัสอย่างรีบๆกัดแล้วเดี๋ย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 วไอ้เจ้าฝูงฝูงพวกนั้นมันจะมากินพวกแก โอ้โหโอ้โหโอ้โหสามตัวอยู่ตรงนี้อือ โอ้โหโอ้ยโดนฟาดด้วยเกือบตายโอ้โหกัดกัดตูดอืมโอ้โหเอ้าเอ้าล้มเอ้าล้มเออ เสียงอะไร ยังไม่ตายเลย เอาอะไรมัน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 เออมันเพิ่งไงดีมันลุกไม่ขึ้น มาแล้วสองตัวตรงนี้ แล้วมันไปเต้นเลยโอ้โหอยู่ตรงนั้น ยำยำโอเคลุกขึ้นได้แล้วโอ้ก่อนจะลุกได้ เดี๋ยวก็ งับเดี๋ยวก็กัดโหสามต่อสามเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสู้กันเฮ้ยสนุกเว้ย เฮ้ยเฮ้ยกัดตูดไม่ให้ไปไหนฮะไม่ให้กัดตูดไม่ให้ไปไหนอ้า โอ้คาโนทอรัสมามามาโอ้โหคาโนทอรัสล้มอ่ะแอะตายไปเฮ้ยตายเกือบตาย นึกว่าตาย ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าอย่าอย่าตัดสินใจว่ามันตายเอาตายอันนี้ตายจริงอันนี้ตายจริงเอ้ย อันนี้ตายจริงเว้ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวตัวนี้มันตายจริงตัวตัวนี้มันตายจริง อ้าวอ้าว โอ้โหหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะพี่น้องโอ้โหสองต่อหนึ่ง เนี่ย ทำไมมันเที่ยวไม่ได้อ่ะฮะ อ้า ไม่มีทางหรอกฟรี Robux อ้าวเชี่ยทำไมมันโฆษณาตลอดเลยเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย ไอเดียมันปิ๊งเนี่ย ขออนุญาตนะคะให้มันไปสักหลายๆตัว มันอยู่ไกลๆให้มันอยู่ไกลๆไกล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 ให้สุดขอบฟ้าหนึ่งสองสามสี่ อืม มีออกตัวใช่ไหมไอ้ตอนนั้นมี อ้าวมี สีอากาศ สีอัพโลซีซานิเซมพูลีเบบูที่สอง สี่สองบวกสี่ได้หก ใช่ไหม โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ไอ้โดนลุม ผมคิดว่าถ้ามันอยู่ไกลๆอ่ะนะมันจะชนะนะนะ โดนลงไปตอนนี้ตอนเดียวโอ้โหนี่ก็หนึ่งต่อหนึ่งกัน คือคาโนทอรัสเป็นสัตว์กินเนื้อที่ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่อยู่ดิ กัดตูดทำไมชอบกัดตูดกันจังไอ้พวกนี้มันโรคจิต พวกคาโนนี่มันโรคจิตจริงๆมันกัดตูดพาราโซลฟัสมันยืดเลย ตอนนี้กัดโอ้โหตอนนี้กัดไหล่เอ้ยกัดกัดกัดหลังพูดผิดกัดไหล่อะไร พาราโซลฟัสร่วงแต่คาโนไม่เห็นร่วงเลย โอ้โหเฮ้ยกัดกัดกัดคอตรงนี้เฮ้ยกัดคอ โอ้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 โหเฮ้ยดูดูโอ้โหตอนนี้อือหือ โอ้โหโดนกัดโอ้โหอุ้ย คาโนมีสิทธิชนะนะตอนนี้ทุกคนครับ โอ้โหคาโนมีสิทธิชนะนะ โอ้ตอนนี้ลนดุมหืม อ้าวเอาคาโนโดนเหวี่ยงเอาเอาเอายังไม่ตายเอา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 คาโนคาโนมีสิทธิชนะนะครับทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้พาราโซโลฟัสมันอยู่ไกลไงตัวนึงก็น่าจะตายแหละ ก็ตายไปแล้วนี่ โอ้โหพาตายไปแล้วเหรอโอ้โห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  โอ้ my god โดนลุมกัดคอตาย อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย